สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดู 5 สิ่งที่ต้องทำหลังการออกกำลังกาย เพื่อให้การออกกำลังกายเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ข้อแรก ค่อยๆ ลดระดับการออกกำลังกายให้เบาลง โดยแบ่งเวลาสัก 2-3 นาที ค่อยๆ เดินให้ช้าลง เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวและคืนสภาพเดิมอย่างปลอดภัย นอกจากจะป้องกันกล้ามเนื้อบาดเจ็บแล้ว ยังป้องกันอาการเวียนหัวหน้ามืดและเป็นลมได้ด้วยค่ะ ข้อ 2 ดื่มน้ำเสมออย่าให้ร่างกายขาดน้ำ การดื่มน้ำช่วยเพิ่มระดับของเหลวและสารอาหารที่สูญเสียไประหว่างออกกำลังกาย หากเกิดภาวะขาดน้ำหลังการออกกำลังกาย อาจทำให้ระบบในร่างกายทำงานผิดปกติได้ ข้อ 3 ยืดเหยียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และลดความตึงต่อบริเวณข้อต่อและเส้นเอ็นที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ ข้อ 4 เช็คระดับน้ำตาลก่อนและหลังออกกำลังกาย ไม่ควรออกกำลังกาย ถ้าน้ำตาลตอนเช้ามากกว่า 250 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ให้กินน้ำตาล ถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำกว่า 100 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โดยเตรียมน้ำตาลไว้ขณะออกกำลังกาย ปรับการฉีดอินซูลินและอาหาร เพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลต่ำ สำหรับผู้ที่ฉีดอินซูลิน ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย เวลาที่อินซูลินออกฤทธิ์สูงสุด ข้อ 5 เสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง โดยคาร์โบไฮเดรตบางชนิดให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ธัญพืชและผลไม้ เพราะมีเส้นใยอาหารช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด